สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังการรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ HL ปิดเทรดวันแรก พุ่งเหนือจอง 3.20 บาท Health Lead ปิดการซื้อขายวันแรก เหนือจอง 3.20 บาท หรือ 32.65% จากราคา IPO ที่กำหนดไว้หุ้นละ 9.80 บาท ด้วยมูลค่าซื้อขาย 2,401.62 ล้านบาท ผู้บริหารปลื้ม เดินหน้าขยายสาขาตามแผน ที่ปรึกษาทางการเงิน ประเมินราคา 15 บาท เทรดวันแรก พุ่งเหนือจอง 58.16% เทียบจากราคา IPO 9.80 บาทต่อหุ้น ตอกย้ำนักลงทุนมั่นใจพื้นฐานธุรกิจ ผู้บริหารเผยแนวโน้มธุรกิจในอีก 1-3 ปีข้างหน้า มีโอกาสเติบโตอีกมาก ตามแนวโน้มอุตสาหกรรม สุขภาพ ที่เป็นเมกะเทรนด์โลก พร้อมปูพรมขยายสาขาในแหล่งชุมชนทุกระดับ ดันยอดขายเพิ่ม เร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ หนุนอนาคตโตแรงขึ้น แท่นหุ้น Growth Stock หุ้น HL หรือบริษัท Health จำกัดมหาชน เข้าเทรดวันแรก เมื่อเปิดตลาดราคาหุ้นอยู่ที่ 15.50 บาท เพิ่มขึ้น 5.70 บาท หรือ 58.16% จากราคา IPO ที่กำหนดไว้หุ้นละ 9.80 บาท ระหว่างวันราคาหุ้นปรับขึ้นไปสูงสุดที่ 16 บาท ต่ำสุด 12.80 บาท เมื่อปิดตลาดราคาหุ้นอยู่ที่ 13 บาท เพิ่มขึ้น 3.20 บาท หรือ 32.65% มูลค่าซื้อขาย 2,401.62 ล้านบาท บริษัทฟินันเซียไซรัส เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้น HL ประเมินราคาเป้าหมายปี 2565 ที่ 15 บาท โดยคาดกำไรสุทธิปี 2564 ถึง 2566 จะเติบโตสูงถึงบวก 36% CAGR เพราะ HL เป็นเชนร้านขายยาบริษัทแรกในตลาด ปัจจุบันมีเพียง 25 สาขา ทำให้ยังเติบโตได้อีกมาก และยากสำหรับการเข้ามาของผู้เล่นรายใหม่ เพราะมีกฎระเบียบเข้มงวดในทุกการดำเนินงาน และต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่าย จุดแข็งคือเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และไม่มีการแข่งขันด้านราคาอย่างรุนแรง ทำให้ผลการดำเนินงานมีเสถียรภาพ เภสัชกร ธัชพล ชลวัฒนสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร HL เปิดเผยว่าหุ้นบริษัทได้เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในหมวดบริการเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2564 เป็นวันแรก ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั่วไป และสถาบันอย่างดีเยี่ยม โดยเปิดซื้อขายที่ 15.50 บาท เพิ่มขึ้น 5.70 บาท หรือ 58.16% เทียบจากราคา IPO ที่ 9.80 บาท สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักธุรกิจ นักลงทุน ที่มีต่อปัจจัยพื้นฐานของบริษัท ในฐานะธุรกิจร้านขายยา ค้าปลีกในรูปแบบเชนดรักสโตร์ รายแรกที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ที่มีโอกาสเติบโตได้อีกมาก ตามแนวโน้มของอุตสาหกรรมสุขภาพ ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเมกะเทรนด์ของโลก ที่จะเติบโตในระยะยาว ต้องขอขอบคุณผู้ถือหุ้นและนักลงทุนที่ให้การต้อนรับ HL อย่างอบอุ่น ทีมงานและผู้บริหารของบริษัท พร้อมเดินหน้าขยายธุรกิจตามแผนที่วางไว้ เพื่อสร้างโอกาสการเติบโตในอนาคต โดยกลุ่มบริษัทมีแผนการขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากเป็นโลเคชั่นที่มีมูลค่าทางการตลาดสูง โดยมีแผนเปิดสาขาจำนวน 4-5 สาขาต่อปี ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้ยอดขายและรายได้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เงินทุนลงทุนตั้งแต่ระดับ 2-6 ล้านบาทต่อสาขา นายสมภพ กีระสุนทรพงศ์ กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้ประชาชนทั่วไปของ HL กล่าวว่า การเข้าเทรดในวันแรกได้รับการตอบรับอย่างคึกคัก นอกจากนักลงทุนมั่นใจในปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่มีความแข็งแกร่ง ซึ่งเห็นได้ชัดจากผลประกอบการที่เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับเงินที่ได้จากการเสนอขาย IPO ในครั้งนี้ บริษัทจะนำไปใช้สำหรับการขยายสาขาและใช้เป็นทุนหมุนเวียน เพื่อรองรับการเติบโตในช่วง 1-3 ปีข้างหน้า เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้และกำไร ทำให้ธุรกิจเติบโตแข็งแกร่งในระยะยาว เชื่อว่า HL จะเป็นหุ้นที่สร้างผลตอบแทนที่ดีให้ผู้ลงทุนในอนาคต เนื่องจากมีแนวโน้มการเติบโตสูง โดยเฉพาะความสามารถในการทำกำไร หากพิจารณาตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2563 กลุ่มบริษัทมีกำไรสุทธิจำนวน 0.39 ล้านบาท จำนวน 21.77 ล้านบาท และจำนวน 52.08 ล้านบาท ล่าสุดงวด 9 เดือนแรกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 57.53 ล้านบาท ซึ่งจะเห็นการเติบโตถึงร้อยละ 48.84% จากงวดเดียวกันของปีก่อนหน้า และภายหลังจากการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI มีฐานทุนที่พร้อมสนับสนุนให้มีศักยภาพผลักดันการเติบโตได้มากขึ้น นายสมภพกล่าวในที่สุด ทั้งนี้ HL ได้เสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้ประชาชนเป็นครั้งแรก จำนวน 72 ล้านหุ้น คิดเป็น 26.47% ของจำนวนหุ้นที่ออก และเรียกชำระแล้วทั้งหมด ได้แบ่งจัดสรรหุ้นเสนอขายต่อประชาชน จำนวน 64 ล้าน8แสนหุ้น คิดเป็น 23.82% เสนอขายต่อกรรมการ ผู้บริหารและพนักงานของบริษัท และบริษัทย่อยจำนวน 7 ล้าน2แสนหุ้น คิดเป็น 2.65% เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น HL บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ